สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันความสุขนะครับ เพราะว่างานทาสีของเรานะครับ ผมบอกราคาก่อนแล้วกันนะครับ ค่าสีนะครับอยู่ตกที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นสีของ TOA นะครับ Super Shield นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ผมก็สาเหตุที่เลือกตัวนี้เพราะว่าการปกป้องอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ราคามันก็พอรับได้นะครับ เพราะว่าค่าทาสีนะครับ ค่าทาสีทั้งหมดนะครับ ช่างตีราคาออกมาแล้วนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ แต่นะครับ ในการทาสีนะครับ ดูช่างผมนะ <laughs> ก็เป็นคนในครอบครัวของเราเองนะครับ เราสามารถทากันเองได้นะครับ ก็ ก็จะมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูนะครับครับ ก็นี่ก็เป็นพ่อนะครับ พ่อก็เป็นคนทานะครับ แม่ก็ทา แฟนผมก็ทา ผมก็ทา น้องชายผมก็ทานะครับ แล้วก็ช่างเราก็ช่วยทาด้วยเหมือนกันนะครับ เรียกว่าบ้านหลังนี้นะครับ สร้างมาด้วยความที่บอกว่าเป็นมิตรภาพนะครับ ว่าช่างเราก็ช่วยเราทาช่วยแนะนำนะครับ ว่าอะไรควรเป็นยังไงทาแบบไหนนะครับ เพราะว่าค่าทาสีก็แพงเหลือเกินนะครับ เป็นตังค์ตั้ง สองหมื่น กว่าบาทนะครับ เราก็สามารถทาเองนะครับ สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี น้องแบงค์นะครับ น้องแบงค์บ้านหลังนี้น้องแบงค์ทาเองนะครับ แกทาเองนะครับ แกจับลูกกลิ้งมา แกก็ทาได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนเริ่มทาสีแล้วนะครับ นี่เป็นฝ้าห้องโถงนะครับ ฝ้าภายในนะครับ มีหนึ่งหลุมนะครับ หนึ่งฝ้าหลุมนะครับ หนึ่งชั้นเนาะ ชั้น สิบห้า เซนติเมตรนะครับ อ่า ทาสีนะครับ สีเหมือนจะออกเป็นโทนเดียวกันนะครับ แต่เป็นคนละสีนะครับ นี่เราก็เริ่มเก็บงานไปเรื่อยๆนะครับ บางช่วงก็เข้าไปพร้อมช่างนะครับ ช่างตกแต่งช่างฝ้าก็เราก็เริ่มทยอยทาสีไปเรื่อยๆนะครับ การทาสีนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรองพื้นนะครับ ก็พยายามทารองพื้นให้ทั่วนะครับ ทาให้สม่ำเสมอ จะได้ไม่เปลืองสีจริงของเรานะครับ การทานะครับ สิ่งที่ทาง่ายที่สุดก็คือ ทารองพื้นนะครับ ทาได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากนะครับ จับ ลูกกลิ้งได้ก็ทาอย่างเดียวครับ ทาให้ทั่วนะครับ ทาให้สม่ำเสมอแค่นั้นเองนะครับ อย่าให้มันเป็นเม็ด อย่าให้มันเป็นเส้น อย่าให้มันเป็นคลื่น แค่นั้นเองนะครับ เทคนิคการทาไม่ยากนะครับ ซึ่งเจ้าบ้านทุกคนก็ทำได้ แต่ผมบอกไว้ก่อนว่าจะปวดคอนะครับ ปวดคอนิดนึง นี่ครับ น้องแบงค์ น้องแบงค์ก็เป็นคนทาเองนะครับ แกทา ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า แกชอบมากเลยนะครับ ทั้งสีรองพื้น ทั้งสีจริงนะครับ แกทาได้หมดนะครับ นี่เป็นงานเก็บแล้วนะครับ บัวนะครับ เป็นสีขาว สีภายนอก สีภายใน สี สีทาฝ้านะครับ สีทาฝ้ารองพื้นฝ้านะครับ นี่ก็มีนะครับ สีห้องนอนนะครับ การทาสีนะครับ เราสามารถใช้สีรองพื้น เดียวกันได้เกือบทั้งหมดนะครับ รองพื้นก็ ถังละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นซุปเปอร์ชิลนะ ส่วนสีก็เป็นของ TOA นะครับ ส่วนเบอร์อะไรนี่เดี๋ยวคลิปนี้ผมยังไม่บอกนะครับว่ามันเป็นเบอร์อะไรบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวผมแยกอีกคลิปนึงให้แล้วกันนะครับ วันนี้ผมมาแบ่งปัน ความสุขให้เฉยๆนะครับว่าการทาสีเนี่ยผม ทั้งเหนื่อย ทั้งยิ้ม ทั้งหัวเราะ มีครบหมดเลยนะครับ มีครบทุกรสชาติจริงๆนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะครับ กว่าจะ เสร็จนะครับบ้านหลังนี้นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับดูช่างทาสีเรานะครับ ดูครับเล่นเล่นอะไร เล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาน้ำมาพรมพื้นนะครับ มันมีฝุ่นขึ้นมานะครับ นี่กวาดกวาดออกแล้วแหละ แต่ก็ยังมีฝุ่นอยู่ก็เอาน้ำมาฉีดนะครับ ก็ ดูครับดู โคตรจะตั้งใจทำงานเลย <laughs> ก็เดี๋ยว ห้องนี้เป็นห้องน้องแบงค์นะครับ ห้อง สามจุดห้าคูณสี่นะครับ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ กลางๆนะครับ นี่ครับสีซูเปอร์ชิลนี่เป็นสี รองพื้นนะครับ สีรองพื้นห้องทั้งหมดเกือบทั้งหมดนะครับ ใช้ผมใช้ไปทั้งหมดสามถังนะ ทาสามถัง กว่าจะทั่วนะครับ ก็ ใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ นี่ช่างเราก็ มีเข้ามาทำงานด้วยครับ น่าจะตอนนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นการติดฝ้านะครับ ช่างไฟก็เข้ามาเดินท่อแล้ว แล้วก็ยังไม่ทันได้ร้อยสายนะครับ ก็เห็นเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกนะครับ สำหรับชุดการทาสีนะครับ บอกได้เลยว่ามอมแมมสุดๆนะครับ เสื้อผ้าทิ้งได้ก็ทิ้งครับ ผมหมดไปประมาณ สามถึงสี่ ชุดนะครับ ได้ซื้อใหม่ อย่างเดียวสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมเอาการทาสีมาให้ดูว่าใครเป็นคนทาบ้านของเรานะครับ ก็สรุปก็คือคนในครอบครัวของเราเองนะครับ เราทากันเองนะครับสำหรับค่าทาสีก็ สองหมื่น กว่าบาทตามที่แจ้งไปข้างต้นนะครับ การทาสีก็ไม่ยากนะครับ เราสามารถทำเองได้ แล้วก็ สวยด้วยนะครับ ตามที่รูปทุกท่านได้เห็นบ้านตอนเสร็จแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม